วันนี้ยังไม่ออกอาการนะเพื่อนๆวันนี้ยังเงียบอยู่ ควายตัวนี้ยังเงียบอยู่เนาะเพื่อนๆวันนี้ สงบนิดนึงตอนเช้า ได้กินหญ้าละมั้งตอนเช้าวันนี้ คนยังไม่ได้กินข้าวควายกินหญ้าเสร็จแล้วเนาะ อืม อ่านั่น คันเหรอ เอา ทำอะไรอ่ะ หันหน้ามานี่แล้ว อ๋อ กินหญ้าเหรอเก็บหญ้ากับดินกิน กินหมดแล้วจะกินอะไรอีกอ่ะ สายๆกว่านี้ก่อน หาหญ้ากินแล้วหาหญ้ากินแล้วตอนนี้ หาหญ้ากินอีกแล้วกินเศษฟางไปเศษหญ้าไป ให้กินแล้วรอบหนึ่ง ตอนเช้า เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อีกแล้ว เอาอีกแล้วควายตัวนี้อีกแล้ว นั่นนั่นอีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้ว ออกอาการอีกแล้วตอนนี้ นั่น อีกแล้ว โอ้ยจะฟังหมดแล้ว โอ้หนอ ทำอะไรอีกแล้ว แล้วเอาอีกแล้ว เริ่มอาละวาดอีกแล้วเพื่อนๆ ออกอาการอีกแล้วตอนนี้ ไปไหน <laughs> ออกอาการอีกแล้วควายตัวนี้ออกอาการอีกแล้วเพื่อนๆ หาหญ้ากินไม่ได้เนาะ ให้กินแล้วรอบหนึ่ง วัวก็กินไม่หมดเนาะตอนนี้ กินอิ่มแล้วมั้ง วัวอิ่มแล้วตอนนี้หญ้าเหลืออยู่ นอนหมดแล้ววัวนอนหมดแล้วครับเพื่อน ตอนนี้วัวก็นอนหมดแล้ว กินหญ้าเสร็จแล้วรอบนึงเอ้า อะไรเสียงดังปุงปังปุงปัง ควายอีกแล้วควายตัวนี้อีกแล้ว โอ้ยไม่เหลือเลยพังหมดแล้วแบบนี้ พังหมดแล้วที่ใส่ฟางพังหมดแล้วแบนเลยอ่ะแบนจริงๆเพื่อน หยุดเลย นั่น โอ้ย อยู่เฉยๆไม่ได้เหรอ โอ้ยคนถ่ายก็ร้อนเพื่อน เออ หยุดอย่างนั้นแหละ อืม คิดว่าจะไม่ออกอาการนี้ออกอาการให้ เอฟ ซี เห็นอีกแล้วเนาะควายตัวนี้ นี่ ดูข้างหน้าเลยเพื่อนนี่เขา นี่แหละ อืม วันนี้จะได้ออกไหมมาลุ้นกันเนาะเพื่อนๆวันนี้ตัวนี้จะได้ออกไหม จะได้ออกมานอกคอกหรือเปล่าวันนี้ วันนี้เริ่มซ่าอีกแล้ววันนี้ ซ่าอีกแล้ววันนี้ซ่าอีกแล้ว อยากออกหรือไม่อยากออก เป็นรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านเนาะเพื่อน ส่วนมากก็เป็นวิถีชีวิตประจำวันเนาะจะออกไปตัดหญ้าเนาะ จะใช้มอเตอร์ไซค์บางคนก็ใช้มอเตอร์ไซค์ลาก ลากเอารถเข็นไปใส่หญ้าเนาะไปตัดหญ้าใช้เครื่องตัดหญ้าไปเนาะ จะพ่วงรถเข็นไปตัดหญ้าตามทุ่งนาเนาะเพื่อนชาวบ้าน ตอนเช้าๆ ตอนนี้ควายก็ยืนสงบนิ่งอยู่แล้วเพื่อน เอาฟางออกมาแล้วเพื่อนๆนี่เอาหญ้าออกมาแล้วเพื่อน เป็นวิถีชีวิต <laughs> ไปแล้วไปแล้วเพื่อน มันเป็นวิถีชีวิตประจำวันของชาวบ้านที่นี่นะเพื่อน ต้องตัดหญ้าแล้วก็เอารถเข็นลากเอาหญ้ากับมอเตอร์ไซค์ไป ให้วัวให้ควายกินตามคอกใกล้ๆบ้านนั่นเพื่อน ตอนนี้ลูกวัวสีแดงก็ตื่นแล้วเพื่อนๆลุกขึ้นแล้ว เมื่อกี้ก็นอนเนาะ ตื่นมากินหญ้าอีกรอบหนึ่งเนาะตอนนี้ ลุกมากินหญ้าอีกรอบหนึ่งเด้อลูกวัว เดี๋ยวไปดูควายคอกหนึ่งนั่นเพื่อน เราไปดูควายอีกหนึ่งคอกเนาะ อ้าวทำอะไรอ่ะ วัว สีแดงลูกวัวสีแดง กินหญ้าอีกรอบหนึ่งไป เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปอีกคอกหนึ่งนั่นเพื่อนไปดู เราจะเดินไปดู ควายอีกคอกหนึ่งเนาะควายตัว สองตัวนั้น เอาดูลูกวัวก่อนก็ได้เพื่อน วัวกำลังอยู่ตรงนี้พอดีเลย นอน ชอบนอนคนเดียวลูกวัวตัวนี้ จะไม่นอนกับคนอื่นเนาะ นอนเล่นคนเดียวอีกแล้วอันนี้ จะชอบอยู่คนเดียวเนาะวัวตัวนี้ชอบอยู่ตัวเดียว จะไม่อยู่กับใครเนาะ มานอนเล่นแอบมานอนคนเดียวอย่างนี้ตลอดเลย นอนไปนอนไปไม่ต้องตกใจเด้อ กินหญ้าเสร็จแล้วลูกวัวตัวนี้อิสระมากเพื่อนไม่ได้ผูกไว้ไม่ได้ขังไว้ เดินกินหญ้า ไปทั่วเลยตรงนี้ตัวนี้ สบายมากวัวตัวนี้ตัวเล็กตัวนี้ ตัวสีขาวตัวเล็กตัวนี้จะสบายมากเลย เดินไปตรงไหนก็ได้กินหญ้าตรงไหนก็ได้เนาะ กินเสร็จก็มานอนแบบนี้ อืม หันหน้ามานี่เร็ว เร็ว หน้ามาเลย ไม่หัน <laughs> ไม่หันเข้าไปใกล้อีกจะตื่นไหมก็ดู ไม่ นิ่งเลย <laughs> ไม่กลัวกล้องแล้ววัวตัวนี้ไม่กลัว ตัวเล็กเนาะเพื่อนๆ ไม่กลัวกล้องหรอก จับได้ไหม จับได้ไหม ไม่กลัว เอา อายลุกขึ้นแล้ว <laughs> ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้ว ตกใจแล้ว ตกใจแล้วลุกขึ้นแล้วลูกวัวตัวนี้ หันมาดูหันมาดูหันมาดู อืม ทำเป็นตกใจแหมสุดท้ายก็ไม่ตกใจเนาะ ท้ายก็ยืนอยู่นิ่งเฉยๆเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปดู ควายตัวนั้นก่อนเพื่อน อยู่ตรงไหนเนาะควาย ฮะ ไม่เห็นแต่หญ้าเต็ม เห็นแต่หญ้าอยู่ตรงนี้ทำไมควายไม่เห็นตรงไหน ไหนวะโอ้ไปแอบอยู่ข้างหลังอีกแล้ว แอบอยู่ข้างหลังเพื่อนๆควายแอบอยู่ข้างหลัง ควายสองตัวนี้อีกเหมือนเดิมเพื่อนๆแอบอยู่ข้างหลังตรงนั้น ไง ไปก่อน ไก่ก็วุ่นวายจังเลยนะ เสียงไก่ตลอดเลย เดี๋ยวเราไปดู วัวเหมือนเดิมฝั่งนี้ ไปก่อนเด้อ ไปก่อนนะ เอาออกมาจากไหน <laughs> กลัวกล้องแล้วกลัวกล้องแล้ววิ่งไปแล้ว <laughs> ลูกวัวตัวเล็ก กินยาก เดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนู้นอีกรอบหนึ่ง ไปดูควายตัวผู้เหมือนเดิมเนาะเพื่อนๆ ก่อนจะ ยืนนิ่งแล้วตอนนี้ยืนนิ่งแล้ว เดี๋ยว bye bye เอฟ ซี ก่อน <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องของเราด้วยเพื่อน เราจะนำบรรยากาศ ตามบ้านนอกแบบนี้มาให้เพื่อนๆชมกันอีกเรื่อยๆเพื่อนๆ